สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็ เดี๋ยวเอามะขามนะครับ มะขามเพาะเมล็ดต้นนี้นะครับ ผมเพาะเมล็ดไว้นะครับไม้เข้าสองปีกว่าแล้วนะครับ วันนี้ก็มาตอบ มาตอบคำถามที่เพื่อนๆถามมานะครับว่า พอเราได้ไม้มาขั้นขั้นแรกแล้วเราทำยังไงนะครับ ถ้าเราได้มานะครับทั้งเป็นไม้ขุดและไม้ที่เราชำไว้ ขั้นต้นเลยนะครับก็คือเราดูเบื้องต้นก่อนนะครับว่า โครงสร้างเขาเป็นยังไงนะครับแต่ว่า หรือดูรากดูนะครับว่าเขาเป็นรูปทรงยังไงนะครับ กิ่งเขาจะคดเคี้ยวอย่างนี้นะครับเดี๋ยว หลักๆเดี๋ยวผมตัดกิ่งที่ผมคิดว่ายังไงไม่ได้ใช้งานนะครับผมจะตัดออกก่อนนะครับผมออกเพื่อจะให้เขาทำงานง่ายก่อนนะครับจุดนี้ผมผมยังไงก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมตัดออกไปก่อนนะครับกิ่งนี้ กิ่งใหญ่ นี่ครับ ขั้นต้นก็คือ ให้เรารื้อดูพวกสันรากโคนโคนเขานะครับว่าเขาเป็นรูปทรงไหนนะครับ ส่วนตัดที่ผมตัดก็คือว่าส่วนที่เขายังไงก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ เราเราเราตัดออกได้เลยนะครับไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องเอาไว้นะครับ แล้วต่อไปก็คือ มารื้อดูดูดูสันรากเขานะครับแต่นี้ผมเอาทำกระถางซ้อนไว้นะครับเพราะว่าผมปลูกในกระถางเล็กนะครับอันนี้กระถางประมาณ สี่ห้า นิ้วนะครับอันนี้เป็นแปดนิ้วนะครับข้างล่าง เนี่ยรากเขาทะลุ รากประมาณนี้เลยครับรากทะลุออกมาเยอะ ไม้ทุกชนิดนะครับขั้นต้นถ้าเราจะเอามาทำบอนไซนะครับ เราจะดูหลักๆก่อนก็คือพวกโคนแล้วก็โคนโคนเขานะครับว่าเราจะใช้ทางไหนเป็นหน้าไม้นะครับถ้างั้นเราจะทำทำต่อไม่ถูกนะครับเราต้องดูจากโคนเขาก่อนนะครับ นี่รากทะลุออกมาเยอะมากเลย นี่ผมตัดรากไปเลยนะครับ อันนี้คือดินข้างบนเขาน้อยนะครับแล้วรากเขาออกมาข้างล่างเยอะนะครับอันนี้ก็คือว่ามีผลนะครับผล ผลถึงไม้จะเฉาได้นะครับอันนี้คือผมพอรื้อเสร็จแล้วผมต้องชำไว้แล้วก็ปลูกไว้ในที่ร่มก่อนนะครับเพราะว่า รากข้างในเนี่ยถึงว่าเขาจะมีรากฝอยก็จริงแต่ว่ามีน้อยนะครับเพราะว่าเขา เขาออกมาเขาออกมากินกินอาหารในกระถางนี้หมดแล้วนะครับ มาดูกันนะครับ นี่นะครับ รากเป็นประมาณนี้นะครับ มีรากรากรากไม่ไม่เยอะนะครับแต่ว่าจุดเด่นๆเขาคือตรงนี้นะครับที่เราที่เราบิดไว้นะครับผม ที่เราบิดไว้นะครับเราเราก็จะดูนะครับว่าเราจะเล่น ฝั่งไหนเป็นหน้าไม้นะครับ เดี๋ยวผมจะลิดใบออกส่วนหนึ่งนะครับให้เห็นชัดเจนหน่อย อ่ะเพื่อนๆว่าหน้าไหนจะสวยนะครับเนี่ยลองดูกันนะครับว่า ส่วนนะส่วนไหนเราจะเอาทำเป็นหน้าไม้นะครับ เดี๋ยวผมขอชมหน่อยนะ ฝั่งนี้ก็ได้ครับฝั่งนี้ก็ได้หน้าไม้ เพราะว่าไม้มีกิ่งนี้ แล้วเราสามารถบิด ให้เขาเล่นตกกระถางได้ครับกิ่งนี้ถ้าถ้าอยากจะเล่นแบบนี้นะครับ ให้ตกกระถางได้แล้วก็เล่นพุ่มข้างบนเลยครับแค่นี้พอ พุ่มเล็กๆข้างแค่นี้พอนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดออกดูเบื้องต้นนะครับว่า ส่วนข้างบนไม่เอาแล้วนะครับ ผมดูแล้วว่าส่วนนี้เขาเขาก็แมทแมทขึ้นมาแล้วนะครับไม่ไม่จำเป็นต้องให้ให้ให้โตอีกแล้วครับ เอาเป็นพุ่มแค่นี้ครับเล็กๆสวยๆไปเลยนะครับ ตรงนี้มีตาแตกออกมานะครับเดี๋ยวต่อไปปุ๊บถ้าเราตัดนะครับตรงนี้จะมีตาแตกออกมาทั้งหมดนะครับ เพราะว่าถ้าเราจะเล่นขึ้นมาสูงข้างบนอย่างเงี้ย ไม่สวยครับเพราะว่าสูงเกินไปนะครับ อันนี้เขามีตาออกมาแล้วนะครับไม่น่าจะเป็นอะไรนะครับ ผมตัดตรงนี้เลย อ่าผมตัดไว้ตรงนี้เลย อ่า ผมจะตัดไว้ตรงนี้เลย ก็มีกิ่งนี้ กิ่งนี้เราจะเอาทำยังไงส่วนนี้เป็นส่วนยอดอยู่แล้วนะครับรอตาแตกนะครับคือขั้นขั้นตอนต่อไปก็คือรอเขาแตกตาออกมาใหม่ แตกตาออกมาใหม่เราเราถึงจะเลือกเล่นได้นะครับว่าเราจะทำ กิ่งไหนเป็นเป็นกิ่งหนึ่งกิ่งสองนะครับ แล้วเรามาดูจุดนี้นะครับ จุดนี้ถ้าผมเอาฝั่งนี้เป็นหน้าไม้ กิ่งนี้ก็แทบไม่ได้ใช้อะไรนะครับแต่เราม้วน หน้าไม้ฝั่งนี้นะครับตัดสินใจได้แล้วครับ เดี๋ยวผมจะเข้าลวดกิ่งนี้นะครับให้เขาบิดดัดลงมาข้างล่างนะครับ บิดดัดลงมาข้างล่างรอดูดูนะครับว่า จะโอเคไหมนะครับ เราสามารถเลือกไว้ก่อนได้นะครับเลือกไว้ก่อนได้ แต่ถ้าเขาแตกตาใหม่ออกมาจุดไหนที่เรา คิดว่าดีกว่านะครับคิดว่าดีกว่าเราก็สามารถตัดทิ้งได้นะครับ แต่ที่ตาเขายังไม่แตกออกมาอย่างเงี้ย เราก็ยังเก็บเอาไว้ใช้งานได้นะครับ เพราะว่าเขาม้วนตรงนี้นะครับถ้าบอกว่าจะมาตัดทิ้งตรงนี้เพื่อจะโชว์ ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรนะครับ เราอาจจะทำให้เป็นแบบทรงแปลกๆนะครับให้ให้ ให้เขาตกกระถางลงมาด้วยนะครับแล้วก็ขึ้นข้างบนนะครับ เรียกว่าทรงอิสระนะครับทรงอิสระเราสามารถบิด บิดดัดไปให้ให้ให้ไปในทิศทางที่เราชอบได้นะครับแต่ก็เอาหลักการที่เป็น เอ่อไม้บอนไซมีกิ่งหนึ่งกิ่งสองเนี้ยเข้ามาช่วยได้ครับผม เดี๋ยวเรามาเข้าลวดกิ่งนี้แล้วลองบิดดัดดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ จุดนี้ผมจะเก็บหัวเขียงไปเลยนะครับเก็บหัวเขียงให้สวยไปเลยครับ เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็ทายาไว้นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะเข้าลวดก่อนครับ นี่ไม้เขากิ่งใหญ่แล้วนะครับ เราก็ใช้ลวดเส้นใหญ่นิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าสองเส้นนี้ไว้ดูนะครับ ว่าเราจะเอาไปในทิศทางไหนนะครับ เขาลวด มือจับดูนะครับ ว่าตรงไหนเป็นตุ่มๆนะครับ คือเป็นตาไม้นะครับ เป็นตาไม้เราอย่าไป ไปพันลวดปิดตาไม้นะครับ เวลาเราจะใช้ให้เขาแตกแตกตาออกมาใช้นะครับ กิ่งนี้ตาเยอะครับ แตกทีอยู่แล้วครับ การเข้าลวดนะครับ ใช้มือมือประคองนะครับ มือประคอง มือประคองบีบลวดไว้ แล้วก็ โค้งลวดนะครับ โค้งลวด โค้งเอี้ยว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 ลวดนะครับ ส่วนปลายเนี่ยมันมัน มันอ่อนนะครับ เล็กแล้วเราเราไม่จำเป็นต้องไปเข้าแน่นนะครับ เอี้ยวลวดไปนะครับ เขาก็จะ ประคองประคองกิ่งไว้นะครับ ไม่ต้องไปเข้า ไม่ต้องไปเข้าแบบ แน่นนะครับ ถ้าแน่นแป๊บเดียวนะครับ ไม้เขาโตมาก็บวมนะบวมนะครับ ส่วนปลายนะครับ ลวดมันลวดเขาแข็งนะครับ เราใช้ครีมช่วย ใช้ครีมช่วย ช่วยบิด ว่าลวดค่อนข้างเส้นใหญ่นะครับ เพราะว่ากิ่งกิ่งกิ่งใหญ่แล้วครับ มะขามเป็นไม้ กิ่งเหนียวครับผมสำหรับเหมาะเลยครับสำหรับมือใหม่ เข้าลวดแล้วก็ลองบิดดูครับเล่นบิดดูอันนี้ผมก็ เริ่มบิดไว้ตั้งแต่มือใหม่เลยนะครับ นี่แหละครับชุดแรกของผมนะครับชุดแรกที่เล่นนะครับมือใหม่เลย สองสามปีนี่นะได้ผลผลิตมาเล่นพอดีครับ อ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เวลาเราจะดัดนะครับเราจะประคองนะครับประคองนวด นวดไม้ก่อนนะครับ นวดไม้ก่อน นวดไม้ก่อน ตรงไหนที่เราจะจะให้เขาไปนะครับเราก็นวด นวดแล้วก็ค่อยๆบิด อ่า นะครับ ผมขอดูหน้าไม้ก่อน รอบแรกจะบิดได้ไม่เยอะนะครับเราก็นวดนวดกันไปนะครับว่าเราจะเอาเป็นทรงรูปทรงไหนนะครับเดี๋ยวผมขอดูด้านหน้าก่อนนะครับ กิ่งเขาใหญ่แล้วครับจะจะปิดยากนะครับ กิ่งโต อ่าประมาณนี้นะครับ ตัดไว้ให้เขามีกิ่งตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตัดเลยเดี๋ยว กลัวน็อกนะครับเพราะว่าเราตัดทั้งรากนะครับตัดทั้งราก ตัดทั้งรากทั้งอันนี้เขา โอเคตัดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มะขามบิดบิดลงปลูกครับ กิ่งนี้นะครับเดี๋ยวลองบิดดูนะครับถ้าบิดออกมาด้านหลังสวยก็จะเอาไว้นะครับถ้าไม่สวยก็ตัดทิ้งนะครับรอด้านบนแตกตานะครับคือ กิ่งออกมาเยอะเราสามารถมีทางเลือกนะครับแต่ถ้ากิ่งไม่ออกก็คือปุ๊บทางเลือกเราจะน้อยนะครับผมการเล่นบอนไซจะเป็นประมาณนี้เก็บไว้ก่อนครับอ่ะลองบิดกันดูนะครับ นวดนวดนวดก่อนนะครับนวดนวดก่อน เพราะว่าเขาเพิ่งเข้าลวดแรกนะครับเพิ่งเข้าลวดแรกต้องนวดก่อน โอเคครับ ตัดเลยครับ ตัด เก็บไว้ก่อนครับ เป็นประมาณนี้นะครับ หน้าไม้ เป็นประมาณนี้นะครับรอใบแตกออกมานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ มะขามบิดๆนะครับ